สวัสดีผู้ชมกันด้วยนะครับผมตอนนี้เราก็มาดูอัปเดตใหม่ของไซตามะอีกแล้วนะผมอัปเดตใหญ่ๆของไซตามะเลยนะผม ที่เข้ามาก็จะเป็น ulti ของ Tatsumaki นะครับผมแล้วก็อะไรอะท่า finish ของ Tatsumaki แล้วก็บอสตัวใหม่ที่จะได้ ไข่ใช่
กุญแจ
ถามว่า
กุญแจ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 
ใช่มันใช่เป็นกุญแจ ซึ่งถ้าเราฆ่าเสร็จเราจะได้หัวแบบนี้นะผมนี่หัวแบบนี้แหละหัวไซตามะแล้วก็มีแอนิเมชันนั่นไอหัวไซตามะโคตรเฟี้ยวอะ
ต้องฆ่าต้องเก็บกุญแจครบ11อันถึงจะได้
กูตายดีกว่า
ตัวละ10นาทีอ่ะตัวละ10 1.5 นาทีเนี่ย
โอ้โห เยอะนะครับน่ะ มา เดี๋ยวเราจะมาลอง skill ให้ดูเลยละกันนะผม skill ที่1ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง skill ที่1เป็นเหมือนเดิมนะผมท่า finish ก็น่าจะเหมือนเดิมนะผม skill ที่2ไม่น่ามีนะผม skill น่าจะเป็น skill ที่3นะผม นี่แล้ว skill อันนี้คือท่า finish ใหม่นะครับผมดูนะครับปุ๊บ ปุ๊บนี่ยกขีดแล้วบีบนะครับผมหายไปเลยนะผม มาอุ้ยหายไปละ อันนั้น FC ผมเป็นคนนึงนะผม มา อุ้ยใครกระโดดลงมาอันนี้คือท่าใหม่ท่า finish skill 4นะผม เฮ้ยเอาไม่ตายโอ้โหมึงก็อื่นเกิน
ไม่ตายเลย
ปุ๊บนี่เป็นแบบนี้ปุ๊บ จอซีด้าไปรอบหนึ่งยกขึ้นแล้วปิ้วนี่จะประมาณนี้เลยนะผม
โอ้ มุมแมปเลยอะ
แบบโยนมามุม map เลยแล้วโยนไกลจัดเลย เราดูท่าติกันดีกว่านะผม3 2 1เนี่ยผมท่าติจะเป็นแบบนี้โอ้โหอย่างเท่
ทำ damage ด้วยทำ damage ด้วยดูดิ
ใช่อันนี้ทำ damage อะไรทำ damage ไม่ได้เบาไม่ได้แรงมากนะผมอันเนี้ยท่าเนี้ยโคตรเบื่ออันตรายเป็นท่าที่ผมบอกว่า
ต้องใส่
skill 4ท่าโยนอุกกาบาตใช่เป็นโยนอุกกาบาตเลยท่าเนี้ยเนี่ย
ต้องใส่ใกล้ๆนะ
ใช่ในความจริงใช้ไกลๆก็ได้นะเนี่ย โป้งอ่ะในความจริงเราใช้จากระยะนี้ก็ได้นะมันก็โดนนะแต่ว่าคือมันแค่จะมาล็อกเป้า
ใกล้ๆประเด็นคือ ไม่ได้ไม่ได้ดิ มันจะไม่ล็อกไงศัตรูสามารถหนีได้
เนี่ยแต่ว่าถ้าให้แบบอยากโดนชัวร์ๆอันเนี้ยครึ่งหลอดนะครับท่าเนี้ยถ้าแบบว่าอยากให้โดนชัวร์ๆให้แบบนี้
ต้องใส่
แล้วคือท่ามันก็ไม่ได้ช้ามากขนาดนั้นดูโคตรเวอร์เชี่ยโคตรเวอร์
อุ้ยกูอุ้ยจังวะอุ้ย
โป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 
กูต่อยอยู่แบบโอ้โหโอ้ย
พี่กรณ์ดูพี่กรณ์ดู
ฮะ
มันมีบางอย่าง
โอ้ย
โอ๊ยไม่เป็นไรกูแล้วไงไม่เป็นไรกูแล้วไง อันนี้คือมันก็ไว้กินเพื่อนได้เหมือนกันนะเพราะว่าคือเขาไม่รู้ไงว่ามีอุกกาบาตตกลงมาอุ้ยอุ้ยชื่อพี่โกนอย่างที่พี่โกนพี่โกนโคตรเท่
อุ้ย อุ้ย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 
พี่โกนโคตรเท่อะ เท่จริงเท่จริง
อุบัติตกมานี้แล้ว ทำไมกูตายก่อนที่อุกกาบาตจะตกมาหากู
<laughs> โคตรเท่ทุกคนโคตรเท่เดี๋ยวอันนี้ผมจะสอนปรับนะผมก็คือปรับ ถ้าใครมี399ก็ปรับคูณ10นะผมปรับ no stun ปรับ no cooldown นะผมเลยนี่เลยนะผม นี่เห็นไหมอุกกาบาตตกมารัวๆเลย
ไปรัวโดนกูลูกเดียวเกมมึง เฮ้ยมีตกมันห้าผมไล่ลูกเลยกูโดนลูกเดียวเอง
โคตรเฟี้ยวอ่ะ
เฮ้ย โอ้โหดู
มันมาแล้ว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  เอาไว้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 กูเอาไว้กูเอาไว้เอาไว้เอาไว้ โอ้โหดูดิเป็นหลุมเลย
ทำทำไมก็
นั่นแหละทุกคนเดี๋ยวผมขอตัดไปตอนเซิร์ฟธรรมดาแล้วก็ไปกระทืบบอสกันเลยแล้วกันนะผมไป โอเคทุกคนตอนนี้เราก็ได้เข้ามาอยู่ในเซิร์ฟธรรมดาแล้วนะผมว่าค่อนข้างอาระเวเลยนะครับผมเริ่มแรกกูมากูโดนเปิดเลยนะครับผมโอ้โหเถื่อนจริงนะครับเนี่ยอยู่ดีๆ
ก็มิว
มิวมายืนรอก็มิ
เดินเปิดเฉยเลย
โอ้ย
วมายืนรอมิวมายืนรอมานี่มานี่
ฮะ
มายืนรอดีกว่ามา
เอ้ยมีที่ให้ยืนรอด้วยเหรอ
ไปห้าที่แอบกัน
ไอเนี่ยนะ
เออ
ใช่ใช่ไอ้ที่ชื่อเพลเยอร์
ไอเนี่ย
อย่าดูถูกมันนะบอกเลยตีโคตรแรง
ไอเนี่ยนะ
ใช่
ไอ้จอกเนี่ยนะ
มันไม่กระจอก
โอ้
มันน้ำไม่แรงมาก
มึงยิงกูหูยเอาไงวะอันนี้คือลูกบอลแล้วอู้เออกูเชื่อแล้วว่ามันแรงจริง
ถ้าไม่โดนก็
โอ้ โอ้ เดี๋ยวตีบอสตีบอสไม่ใช่ตีกูตีบอสตีบอสบอสอยู่นู่น
ไม่
โคตรอลเวง
สามัคคีของบอสอะ สามัคคีแล้ว
โอ้โหโคตรอลเวงเลย
ตีบอสฮัลโหล
โอ้
ไอ้หนุ่มมึงบ้าหรือเปล่ากูให้ตีบอส
บอสครับบอสครับไม่โม้บอส
บอสกำมัดแล้ว
บอสอยู่ไหนอะ
มิวสิกกำมัดแล้วมิวสิกกำมัดแล้วบอสไม่ตี
โอ้ยจะตายแล้ว
กูรู้กูไม่ได้ตีตีกูคนเดียวเลยเดี๋ยววะ
แล้วก็จะค้ำโอ้ตาย ตาย
ว้าย
คอมระเบิดโทรศัพท์ระเบิดครับพี่น้อง
อะไรขึ้นอะไรขึ้นเหมือน
ไม่รู้ไหมว่าตอนแรกคือ
ระเบิด
บอสมันเกิดแล้วเว้ยแล้วคือคิดว่ามันจะเป็นแบบคนปกติธรรมดาอะไรเงี้ยไอ้นี่บอสเหรอวะกูงงมากเลย
มึงดู damage มันระหว่างกันดิ
โอ้ บอสแบบหัวแตก
โดนมันยิง
ไอ้กูที่อย่ามายุ่งกู
มิวเห็นโดนมันยิงมิวเห็นมันยิงมิวปะล่ะโคตรแรงอะ
มันยิงโดนอยู่นัดหนึ่ง
โทษโทษ sorry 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 แต่รู้
กูตาย
โดนบอสไม่โดนกูใช
บอส
จะตายแล้วบอสอะ
่โดนบอสไม่โดนกูเต็มเลย
ใช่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 มึงคิดถูก
บอสมึงตายเถอะขอร้อง อยากเห็น
เรียบร้อย
ตายเรียบร้อย
บอสตายเรียบร้อยบอสตายตาย
ตายแล้วไงต่อ
ตายตาย
ตายละ
ตายแล้ว
นี่ไง
มีคนได้กุญแจแล้วอะ เฮ้ยเอากูได้กุญแจด้วยเหรอเนี่ย
ใช่ใช่ใช่
จานอะไรเนี่ยเฮ้ยมีคนเปิดเฮ้ยพี่กรณ์มีคนเปิดดิไหนดูดิ
เนี่ยได้ละ
ใช่มันเท่นะมันเท่
เรา โอ้ยโดนกูเสียโอ้
อะไรวะเฮ้ยบอสเกิดมันยัดหน้ากูเร็วกูยังเก็บเกรดไม่เสร็จเลย รีบจัดเลยโอ้โหเว้ย
แม่บอสมาเหรอ
กูว่าอะไรมันสะเก็ดผงสะเก็ดผงว้าวท่านผู้ชม
อ๋อ
อู้
เอาแล้ว
บอสมาแล้วไป
ยังไม่ได้เก็บเกรดเลย
บอสมาเหรอ
มาแล้วเนี่ยมันซอยหน้ากูอยู่
มาแล้วมาแล้วบอสมาแล้วปอเอาเห็นแล้วเห็นแล้วตัวแดง
โอ้
แดงเพื่อน
โอ้ตายตายผมตายผมตาย
นั่นแหละ มันมามันมายัง
ว้า
ๆมีซื้ออยู่ตรงไหนวะ
อาบ
เอาเห็นแล้ว
เดี๋ยวระวังดูนะ
โดนแน่นอนนะเนี่ย เฮ้ยสุขภาพเนี่ย
โอ้ดังเกิน
โดน
ปิดเสียงเลย
โอ้โห
นี่
บอสโดนระยำไอ้เหี้ย
พี่กอยอย่าพูดคำหยาบอัดอยู่เข้าใจไหมเนี่ย
โอ้ไม่นะบอสโดนตุ๋ยโอ้ย
โอ้อุกกาบาตลงโอ้
ไอ้คนนั้นแหละไอ้คนดังอ่ะคนดังคนนั้นแหละ
ตุ้ม
บอสโดนรู้สึกว่าบอสโดนรู้สึกบอสโดนตุ๋ยนิวบอสโดนตุ๋ย
ที่เขาไอ้นั่นน่ะ
แล้วดู
ใช่ไง
โอ้ยโอ้
ปืน RPG แล้วคือเป็น
ยโอ้ย
RPG สมัยแบบยุคแบบรัตนโกสินทร์น่ะ
โอ้ยเขาเป็นคนระเบิดตีตาย
โอ้ตายแล้วเนี่ย
ปาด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 
ตาย
ตายยังวะตายแล้วตายแล้วตายแล้ว เฮ้ยปล่อยกูไป มันมาแปะมึงเลย
วิธีที่มาคำว่าหน้าไอรูส
ก็ดูมันเอ้าผมได้ว่ะ
มาจนแพ้แล้ว
ผมได้ว่ะ เฮ้ยแต่กูแจมันหนึ่ง
ไม่ได้เลย
เอาโดนใครวะเนี่ย
โอ้โอ้ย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 จานใจเย็นๆจานใบหมดเร็วโอ้กูว่าใบหมดเลยเอ้ยพี่ได้ว่ะ
ฟาด ตายเลย
เฮ้ยได้โอ้โหมันทะลุโอ้โหมันแข่งตัวกูออกมาเลย จี
มาเดี๋ยวรอ
ด
เข้าแล้วเข้าแล้ว
ก่อนก่อนก่อน โอ้ย รอรอรออ่ะ
3 2 1
สองหนึ่ง
เอาเลยเอาเลยเอาเลยเอออย่างกับโอ้โหโอ้โหโอ้โหสามแท่งเลยสามแท่งว้า
โอ้ไม่ทัน
โอ้
ว
อะไรวะเนี่ย ตายแล้วมั้ง
ตายยังวะ
โอ้ยบอกโอ้ย
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้สีไม่ได้เลยวะ
สวยบอสตายสวยน้อง
เรียบร้อยเรียบร้อย
เฮ้ยได้
เรียบร้อยอุ้ยได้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 
ผมได้กุญแจเฮ้ยอะไรวะเนี่ย
นี่นะ
นี่ไงมิวได้แล้ว
นี่มีวิวได้แล้วมิวได้แล้ว
เฮ้ยได้แล้วได้แล้วได้
มิวได้แล้ว
ไอ้อะ
แล้วได้แล้ว
ไอ้
สวยหุยกุญแจเฮ้ยอย่าเกงกูออกไปออกไปออกไปจ่าช็อตออกไปจ่าช็อตจ่าช็อตจ่าช็อตออกไปออกไปออกไปจ่าช็อตด้วยจ่าช็อตด้วยออกไปเอ้ยออกไปนี้ใครวะ หูไหวก็มันสวยมากเลยอะไรกัน เฮ้ยอย่ายิงอย่ายิงจ่าช็อตออกไปออกไป
โอ้ใจเย็
โอ้ย
อัน
น
เสียบจึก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 รู้เต็มเลย
โอ้โคตรหล่อเท่อะ
ใส่จึก
ไข่ไม่รู้เนี่ยไอแดงเนี่ย
แปะ
มาขอฟาร์มเกียรติหน่อย
ไม่ต้องแล้วไม่ต้องแล้วมั้ง
เฮ้ยอย่าบ้างอย่าบ้างขอแหละ เฮ้ยมันดูดกูมันดูดกูว้า
เนี่ยแล้ว มีได้ห้องเลย
เดี๋ยว เราจะได้เห็นคุณมิวสิกตายนะครับ
อ๋อกลายร่างเป็นไข่เลย <laughs> กลายร่างเป็นไข่เลย โอ้ my god
เออ
โอเคได้เก็บแล้ว
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
รู้หมวก
ฮะหมวกเหรอ
รู้หมวกแล้วก็หมวกไอ้เนี่ย
เฮ้ยนี่ไง ศูนย์ Robux
เย้
เย้ นี่ limited ของแท้ครับ ที่ทุกคนเดี๋ยวผมให้ดูนะครับเอ้ยทุกคนเดี๋ยวยิ่งก่อนนะเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ
แล้วผมยังไม่ได้ไง ผมยังไม่ได้
นี่
ไม่อยู่ครับหรอเย็ด
เอ้ยมีผมด้วยมีผมด้วยเฮ้ยชื่อ็โคตรเท่ดูดิมีผมด้วย
เย ด เย็ดเย็ด
เยสเยส
เหมือนผมร่วงเลยคุณเร็วเหมือนผมคุณเร็วเพิ่งร่วงไปอ่ะ
โคตรบูลลี่อ่ะ
<laughs>
โอเคโอเคโอเคทุกคนหยุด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 
Stop bully stop bully
มาไปกินมาไปกิน
โคตรเท่
มายืนหน้ากระดานครับโคตรเท่อะดูดิโคตรหล่อ
โคตรหล่อเท่เลย
มันเหมือนแบบตาผมมาข้างเดียวอะ ขอเอาผมออกก่อนเด้อเดี๋ยวรีดตัวก่อนเอาผมออกก่อน
มิวยืนตรงกลางมิวยืนตรงกลาง
ไม่มีไรไม่มีไรเมื่อกี้ไม่มีไร
ทำไรทำไรทำไรอะฮันแน่ มา เฮ้ยใครเปิดอติวะ
เอออะไรเนี่ยอะไรเนี่ย
มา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 
มัมมาม่ามัมมามัมมามัมมา
มัมมี่อะ
มัมมา
3 2
โอ้โหโคตรเท่ทุกคน
เออโคตรเฟี้ยวอ่ะ
อุ้ยดูดิเจ้าโคตรเท่เลย
ทุกคนการล่า11ดอกครั้งนี้เราก็ได้มาแล้วนะผมเฮ้ยอย่าบังดิปอ
เดี๋ยว
ทุกคนผมก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อนเลยละกันเฮ้ยปออย่าไปเกงเขาขอจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อนเลยละกันนะผมสำหรับน้องที่มาช่วยด้วยละกันนะของน้องคนนี้ด้วยนะผมโอเคนะครับที่โดนแบนไปวันหนึ่งเหมือนกันนะครับ แต่คนผมก็ขอ
นะครับผม ผมเปิดโอ้โหคำหยาบครับหัวร้อนนิดหน่อย
โอ้ เฮ้ยรอมันรอมันเลย
เรียบร้ อย เรียบร้อยโดนเกียนเรียบร้อ
นั่นแหละทุกคน ผมก็ขอเฮ้ยบอสเกิดอีกตัวหนึ่งบอสเกิดอีกตัวหนึ่งอยู่นู่น
ย ไปไปไป
นั่นแหละทุกคนผมขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนเลยละกันนะครับผมทุกคนพูดทุกคนทุกคนทุกคนพูดบ๊ายบายพร้อมกันหน่อย
บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย
บุยบุยบุย
เอ้ย
บ๊ายบายบ๊ายบาย
บ๊ายบาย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 ครับ
บ๊ายบายบ๊ายบาย